สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดานะคะ น้องดาค่ะที่ปรึกษาการขายรถ ฟอร์ดนะคะ สาขาพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาแล้วก็ตัวด้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นตัว Ranger Cab เอ็กซ์ แอล Passport ค่ะ น้องดานะคะขายรุ่นนี้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นของตัวปลายโมเดลแล้วนะคะ ก่อนที่ตัว Next Gen Ranger จะมานะคะ มารับชมการรีวิวตกแต่งรถคันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะพารีวิวการตกแต่งรถเท่ๆแบบด้านหลังอีกสไตล์หนึ่งเป็นแบบไหนกันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus Cab นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus Sport ค่ะ ราคาจับจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ แต่น้องดามีโปรโมชั่นนะคะ เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาเริ่มต้นกันที่แรกเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวชุดหน้าค่ะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดหน้าให้เป็นชุดหน้า F Spider นะคะ แบบนี้ค่ะ F Spider ของเราจะเป็นขนาดหน้ากว้างของกระจังหน้าที่เป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวฟอนต์ค่ะ F O R D Ford แบบนี้เลยนะคะ เป็นทำสีดำนะคะดำล้วนค่ะ แล้วก็ตัวไฟนะคะสองหน้ากระจังแบบนี้ค่ะ สามจุดค่ะ ก็จะมีติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยในชุดในชุดนะคะ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ก็ทำเป็นกันแคร้งกันกระแทกนะคะทำสีบรอนซ์เงินค่ะ ในส่วนของตัวกันแคร้งเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะคะทำสีแดงสีดำหรือสีบรอนซ์เงินก็ได้ค่ะ มาดูถัดมาเลยนะคะ ถัดมาค่ะ รุ่น เอ็กซ์ Plus Sport เรายังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ดาก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวด้านบนค่ะ ชุดครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้รถเนี่ยดูมีมิติเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่ สกู๊ปทรงฟิตแบบนี้เลยนะคะทำสีตัวรถค่ะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็ตัดด้วยกับสีดำด้านนะคะ เพื่อสลับให้ดูมีมิติของตัวรถค่ะ แล้วก็ลูกค้าเลือกในส่วนของตัวโลโก้ตรงนี้นะคะ เป็นตัวโลโก้ม้ามัสแตงทำสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ มาดูสำหรับข้างๆของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างค่ะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับชุด F Spider นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะของเราเนี่ยยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยนะคะ กันน้ำเข้าแล้วก็ยึดตัวนี้นะคะจะเป็นยึดด้านในของตัวรถนะคะ จะไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดค่ะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ออฟโรดค่ะ ยาง Monster เอ ที สาม นะคะ สเปค สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ เป็นลายดอกยางที่สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กที่เป็นลายดอกไม้ยอดฮิตยอดนิยมเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเยอะเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวสัญลักษณ์ที่แจ้งว่ารถรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรค่ะ เกียร์ หก สปีดค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ รถคันนี้ที่สำคัญสามารถลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนด้วยค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถต่อนะคะ ด้านข้างน้องดาติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวรองเบ้ากันรอยแบบนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เพื่อกันรอยขีดข่วนในการใช้งานนะคะ ชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็ตัวกันสาดนะคะ ติดบานหน้าแล้วก็บานแคปเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะสำหรับฟิล์มตัวนี้น้องดาติดตั้งเป็นตัวฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านล่างต่อมาค่ะ ด้านข้างมาพร้อมกับตัวลายกราฟิก ตัวนี้ลูกค้าเลือกลายโคนจนสาดจนถึงด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นลายโคนที่แบบเรียบๆนะคะ ไม่มีไม่ได้สกรีนคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัว roll bar เหล็กด้านหลังเป็นของ Outlander นั่นเองค่ะ เป็นทรงหกขายอดฮิตยอดนิยมมากๆเลย คันนี้น้องดาติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เกือบทุกคันเลยนะคะ ที่ตกแต่งกันออกไปค่ะ มาดูด้านท้ายตัวรถต่อเลย ด้านท้ายมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ชุดครอบไฟท้ายนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นครอบไฟท้ายนะคะ ติดตั้งทั้งหน้าแล้วก็ท้ายให้ด้วย สติกเกอร์ด้านท้ายของตัวรถค่ะ รองเบ้ากันรอยพร้อมกับปลายดาบติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยสำหรับการป้องกันการใช้งานนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยเราจะมีกันชนท้ายเดิมๆของตัว เอ็กซ์ แอล Passport มาให้อยู่แล้วค่ะ มาดูรอบๆคันตัวรถกันค่ะ พาต่อมาในส่วนของตัวภายในตัวรถนะคะ Open Cab ของเราเป็นการเปิด Open Cab แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นขนาดห้องโดยสารที่ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วกว้างค่ะ สามารถผู้โดยสารเนี่ยสามารถนั่งได้สบายมากเลยนะคะ หรือวางของวางสัมภาระก็ได้เหมือนกันค่ะ เบาะมาพร้อมกับตัวเบาะกำมะหยี่นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะแบบอย่างดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของพวงมาลัยของเราค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะขณะที่ลูกค้าวิ่งด้วยความเร็วสูงนะคะ พวงมาลัยก็จะหนักให้ด้วยนะคะ หน่วงเพิ่มเติมค่ะ แต่ถ้าลูกค้าวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำนะคะ พวงมาลัยก็จะเบาให้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้คุ้มค่านะคะ คุ้มราคามากๆเลย แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยดีมากๆด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจการออกรถ Ford นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัว Cab เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ หรือเป็นตัว สี่ ประตู หรือเป็น Everest นะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ ที่โชว์รูม Ford พระประแดงตรงนี้ได้เลยนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องดาขอจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ